เอาละครับพามาที่เวทีมวยรังสิตวันนี้บรรยากาศชั่งน้ำหนักเช้านี้นะวันนี้วันอังคารนะฮะ วันนี้เป็นคิวของมวยมันสนั่นเมืองคู่มวยก็ต้องบอกว่าคู่เอกนี่เป็นเพชรมาลัยเจอกับแอดเทวดานะในนักมวยก็มาพร้อมแล้วเช็คร่างกายเดี๋ยวไปดูหน้ากระดานดีกว่าลาวตานี่ก็มาแล้วนะ เนี่ยลาวตาก็มาเดินมาถึง ไปดูหน้ากระดานกันหน่อยครับ จราจรแออัดหน่อยนะ
รอดขุนพล110 ปอนด์
มาดูครับ
ผ่านครับ109
อันนี้คู่ไหนนะคู่
ไปผ่าน
อ๋อคู่แรกครับผ่านชันลุยครับยอดขุนพลเกียรติจำรูนนะฮะ นี่ผ่านคนแรกเลยฮะ110
มาดูคนที่สองครับเพชรมาไวเพชรเจริญวิทย์
มาดูคู่เอกครับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์100เท่าไหร่116
คู่เอกครับ
116
ช่างได้
116.1
เกินมั่งอย่าเพิ่งอย่าพอดีเกินหน่อยเกินหน่อยเกินคนเล็กหน่อยออกเงินนะ
116.1 ลดจุดหนึ่ง
เอารถมา
วันนี้คู่เอกนี่เขาเจอกับแอดเทวดานะครับ
กระโดดไปเองกระโดด
นี่ครับ
เพชรเอราวัณ
นี่คู่
เพชรเอราวัณ
หลัง
118.6 ผ่าน
119
119ผ่านครับ
เจอกับมงคลทรัพย์ อันนี้ทางเพจนะฮะ
118.6ครับ
118
ลงพิกัด 119 ปอนด์
สิริมงคลเร็ว
มาเลย
มาดูสิริมงคล
มาลูกมาเลยตามมา
คู่เอก
อันนี้สีหม้อน้ำไหม
ช่วงที่สองครับ
ใช่
สีมงคลซีดหม้อน้ำไหม
วันนี้มันทำไม่รั่วนะ
เฮ้ยหม้อน้ำให้ดีนะ
130 ปอนด์
ทีนี้มงคล
เดินทางไกลนะ
คู่เอกคู่ที่สองครับ130ครับ ฉลุย
ผ่านครับ
ฉลุยครับมาพอดี
129.8
เลยมาตั้งนี้ ตั้งนั้นแหละเอาโอเคถอนเก่งเลยไม่ต้องอายเราอยู่กับผู้ชายล้วนๆ
8ครับ มีชื่อ
ลองคนครับ
มงคลทรัพย์
มงคลทรัพย์ครับคู่ห้าครับ
118 ปอนด์ช่างได้
เกินไว้
9 1
119 ลดหนึ่ง
ปอนด์ อย่าลืมเก่งนะ
ไป
วันนี้คู่แรกนี่ต้องบอกว่าเปิดหัวไปด้วยมวยวัน อังคารหรือว่าวันสนั่นเมืองอังคารที่16แล้วนะวันนี้วันหวยออกได้ไหมนะ
โอเล่พรุ่งนี้ครับออกพรุ่งนี้ครับ
เอาพรุ่งนี้เอาวันนี้เอา
เอาพรุ่งนี้ครับเขา
โอเร่ครับโอเร่
เลื่อนเวลาไปวันหนึ่งให้ลูกพี่เคลียร์
เหรอ โอเล่ครับคู่ที่7ครับ
103 ปอนด์ข้างได้ 102.9 ผ่านครับ
โอเล่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยยิมโอ้นี่อยู่กับแชมป์โลกใช่ไหม ตัวเล็ก
มา
ดาวศุกร์สิทธิ์มนชัย
มาเลย ดาวศุกร์มาแล้ว ดาวศุกร์นี่มันต้องเป็นมรดีนะ
ต้องหลับนะ
ดาวศุกร์วันนี้กูเอก
131 ปอนด์
โอ้ได้1 ปอนด์ เพราะว่าสีมงคลมันยาว
เอ๊ะสวัสดีครับพี่
ดาววัสดุครับ
เฮ้ย
ดาวพระศุกร์สิบวันชัยครับ131ช่างได้
131.7 ลด.7
เยี่ยม
จุด7ลดนิดหน่อยครับอากาศกำลังดีเฮ้ยลาวตาถอดกางเกงตั้งแต่ปากประตูนั่น
นะ
ไปนี่ลาวตาไปนี่
ใบหมออยู่ไหน
ใบหมอ
รถใบเล็กตอนไม่เห็นฮะ
ใบอะไรเนี่ย
ไม่สอบทางจริงเลย
ไปสอบช่างเลยมาเอาใบนี้มาใบนี้
ไม่ใช่ใบหมอใบ
ตรวจหมอยัง
ยัง
ให้มันขึ้นก่อนไหม
เอาขึ้นไป
ไหนๆก็มาแล้วก็ถอดเลยไหนๆก็ขึ้นเลยเดี๋ยวไปตรวจที่นี่รังสิตไม่เป็นไรหรอกนี่แน่นอน
106.5
106.4
ไปลด 1.4
1.4
1.2 ถ้าต้องถอดเกงนะ เกินหน่อยไป อะไรมาเพชร สีดำนี่ แต่มันไม่ดำนะเพชรสีดำมันขาวนะ
ครับ
ขาวผมไม่น่าสีนั่นนะ เอาขึ้นเลย
มาดูเพชรสีดำครับ
110ครับ
110 ปอนด์
ปล่อยมาชกกันคู่นี้อ่ะ
ช่างได้ 109.9 ผ่านครับ
โอ้ดีนะครับ คู่แรกนี่ผ่านกันทั้งคู่แล้วนะ มาแล้วเจแปน
ตามด้วยโคชิครับววันชัย
โคชิ
ชกราวสตาร์
โคชินี่อยู่กับไอ้ อะไรก็ไอ้
โอเค
เคและโคที่มันชกมันก่อนชื่ออะไร
มา
โคชิ
โคชิครับ
107 ปอนด์ช่างได้ 107.3 ลด.3
จุด3จุด โคชิเกินไปจุด3นะฮะวันนี้เจอลาวสตาร์ครับลาวสตาร์เกินปอนด์4โอ้โห แล้วได้น้ำหนัก2 ปอนด์นะโคชิวันนี้
มาลูกมาแอปเทวดา
มาแล้วครับลูกพ่อมาแล้วครับเอสเทวดาต่อสุรัตน์ครับมานี่เดี๋ยวมานี่นี่ถือให้เองยอดมวย มานี่100
17.7
7 โอ้เอาอีกแล้วไอ้ลูกพ่อสบายสบายไปบอกว่า เราที่แล้วทำให้หัวใจแทบวายนะ นี่ชกมวยทันทีเลย3 ยกนี่พระเอก
มาเพชรสองเล
เพชรสองเลมายัง
เพชรสองเล
คุณศึกมา
ขุนศึก
คุณศึกบอกผมเหยียบทีเดียวผ่าน
มา
คุณศึกบอกเหยียบทีเดียวผ่านแล้วไหม
บัตรเอาใบ เนี่ยวางไว้นั่นเลย
นี่ผมคนไปนี่ นี่ครับคุณศึกครับมากับอาจารย์ดินนะฮะ แล้วก็มงคลเพชรนะมาเนี่ยให้ดีนะอาจารย์ดินนะ ดินจิตเมืองนนท์มาแล้ววันนี้ครับ
7.6
อ๋อ
117.6
นี่ครับอาจารย์ดินครับจิตเมืองนนท์นะฮะวันนี้ก็อยู่เป็น
อาจารย์ดินเป็นยินดี
อาจารย์ตอนนี้ อาจารย์ดินเป็นยินดีแล้วครับ
ไอ้หนูนะ
ครับอาจารย์
เท่าไหร่
ร้อยเดียวครับ
ชีวะ คู่ห้านี่คู่ไหนเนี่ย
สามสาม
คู่ไหนเนี่ย
กับนอก33ใช่ไหมครับ
เพชรพยัคฆ์อะไร
มี
ใบอยู่ไหน
นี่ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
อ๋อ
บอกเอาเลยเพชรพยัคฆ์เหรอ
สูตรสำเร็จสูตรสำเร็จ
สูตรสำเร็จ
อ้าวขึ้นไปลูก
สูต
สำเร็จ
33 โล
33กิโล
รสำเร็จมาม่าวะเนี่ย
32.9 บาทครับ
เฮ้ย
9 ไป
เอามาดูเพชรสองเล่
ไปส่งเลยมาขึ้นมาลูก
อันนี้เพชร
117 ปอนด์
ถอดเก่งเลย กลัวเกินนะ โอ้พอกันเลย
118.2 ลด 1.2
โอ้โห 1.2 ไอ้คุณศึกลด 0.6 น้ำหนักยิ่งโต
มาวันนี้มาดีมาดี บิ๊กมาดี
มาดูน้ำหนักหน้ากระดานกันหน่อยครับวันนี้เช้านี้นะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองช่อง True4U ครับประจำวันอังคารที่ 16 มกราคม 2567 โอ้ยพรุ่งนี้จริงเหรอ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันนี้ลูกค้ายังเคลียร์ไม่จบเจ้านี่เรื่องแต่เอาพรุ่งนี้
เอา เปิดหัวไปได้เพชรสีดำครับนี่สิทธิ์เจริญทรัพย์นี่น่าจะมาแทนในเจ้ายอดฟ้าสิทธิ์วัดสาแก้วนะสำหรับเพชรสีดำเข้ามา 109.9 ครับ เขาเจอกับยอดขุนพลเกียรติจำรูนครับก็มา 109.8 มาพอดีปล่อยคู่แรกในน้ำหนักจริงๆก็อยู่ประมาณ 105 นะครับ มาดูคู่ที่2ลาวตาเกียรติธงยศครับแม่ 105 ต่อยโคชิ2ปอนด์เมื่อเช้าลาวตาเข้ามา 106.4 ลด 1.4 ส่วนโคชิวาวันชัยนี่ครับมา 107.3 ลดไป 0.3 นะฮะ ส่วนผู้รองจะเป็นขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่ครับนี่ก็น่าจะมาแทนในเจ้ายอดศิลปะ 117 ปอนด์มา 117.6 ลดไป 0.6 ส่วนเพชร2เล ราวัยมวยไทยก็มา 118.2 ลด 1.2 เยอะเหมือนละ 1.2 เนี่ยเช้าๆอากาศอย่างนี้มาดูคู่เอกนะครับ เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับ 116 ก็มา 116.1 ส่วนผู้ชกจะเป็นแอดเทวดาตองสุรักษ์ครับมา 117.7 ลด 1.7 นี่คือ 4 คู่ช่องทีวี True4U ถ่ายทอด 6 โมงเย็นนะจากเวทีมวยรังสิตมาดูทางเพจหน่อย 2 ทุ่มครึ่งครับมงคลทรัพย์สิทธิ์หม้อน้ำมา 119.1 นะพิกัด 118 เกินไปปอนด์หนึ่งเจอกับเพชรเอราวัณครับเพชรเอราวัณเพชรเจริญวิทย์อันนี้ได้น้ำหนัก 1 ปอนด์นะได้ 119 ก็มา 118.6 แล้วก็คู่ 6 ครับคู่ 6 นี่เป็นเจ้าเพชรพยัคฆ์บาสทุ่งเขาหลวง 100 ปอนด์ยังไม่มานะเจอกับสูตรสำเร็จครับ เนี่ยไทยขั้วยิมเนี่ยไทยขั้วยิมเนี่ยก็มา 33 พอดีเลย ส่วนคู่ที่ 7 โอเล่ครับซุปเปอร์เล็กมวยไทยยิมครับ ซุปเปอร์เล็กนี่โอเล่มา 102.9 นะครับเขาเจอกับปราบปรามสอศักดิ์เกษม ก็ยังไม่มา และคู่เอกตัวที่ 2 ครับสิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำครับ130 มา 129.8 ส่วนดาวพระศุกร์ครับดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยมา 131.7 ลด 0.7 นี่คือทั้งหมดทั้งมวลเช้านี้นะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศสักเล็กน้อยก่อนนะก่อนจะยุติไลฟ์สดแล้วก็เดี๋ยวถ้ามวยช่างเสร็จผมก็จะมา หน้าตาชั่งให้ครั้งนะฮะ นี่บรรยากาศ โอ้นี่คู่ห้าคู่หกนี่ครับ
วันนี้ผมเต็มที่แน่นอนเพราะเอาชนะก่อนสามนะ ไปนอนโชคดีมากครับ
ไม่มีใครครับไปมาแล้ววิ่งมา อ่ะประมาณนี้นักมวยก็น่าจะไปวิ่งมาแล้วนะมา พาใครมาไทเดอร์วันนี้ นี่นักมวยก็ไปวิ่งมาในคู่เอกช่วงที่สองเอาละประมาณนี้เดี๋ยวนักมวยชั่งเสร็จเรียบร้อยผมมาปิดตาชั่งให้ครั้งหนึ่งสวัสดีครับ